เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมทำให้ประชาชนได้รับข่าวสารว่ารัฐบาลไทยได้ดำเนินการเชิงรุกในการปราบสแกมเมอร์ข้ามชาติ ซึ่งเป็นปัญหาที่นายกอนุทิน ชาญวีรกูลได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งมาแล้วแต่เริ่มงานแต่เขายังไม่เคยนิ่งนอนใจในเรื่องนี้จึงได้มอบแนวทางให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วนที่สุด โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคือนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติได้ชี้แจงว่ารัฐบาลได้ดำเนินมาตรการเชิงรุกทุกมิติเพื่อจัดการกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่โยงใยข้ามพรมแดนซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานายกได้ลงนามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามสี่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีนายกเป็นประธานและมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมเป็นกรรมการ นายสิริพงษ์กล่าวว่านายกได้กำหนดให้คณะกรรมการชุดดังกล่าวประชุมนัดแรกวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งนายกได้ย้ำว่ารัฐบาลจะจัดการให้ถึงต้นตอทั้งในและนอกประเทศพร้อมสั่งให้แต่ละหน่วยงานรายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความร่วมมือระหว่างประเทศนายกได้หารือทางโทรศัพท์กับนายอีแจมยองประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลีใต้เพื่อยืนยันว่าไทยพร้อมร่วมมือกับรัฐบาลโซลในการปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานหลังจากเกิดเหตุการณ์นักศึกษาเกาหลีใต้ถูกฆาตกรรมในกัมพูชาซึ่งเป็นจุดชนวนแรงกดดันจากประชาคมโลก นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยล่าสุดที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนายกรัฐมนตรีได้นำเรื่องนี้ขึ้นเป็นประเด็นหารือสำคัญเพื่อแสวงหาความร่วมมือในระดับภูมิภาคซึ่งนายกยังได้หารือกับเอกอัครราชทูตจีนเพื่อกระชับสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยการหารือนี้รวมถึงการปราบแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติซึ่งไทยและจีนพร้อมสนับสนุนภารกิจนี้ นายสิริพงษ์กล่าวต่อว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี ได้รายงานผลการระงับบัญชีธนาคารต้องสงสัยนับหมื่นบัญชีซึ่งเป็นมาตรการที่นายกรัฐมนตรีสนับสนุนมาโดยตลอดพร้อมสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้มงวดตรวจสอบบัญชีม้าและให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือดำเนินการล้างซิมม้าโดยอัปเดตฐานข้อมูลลูกค้าทุกเดือนรวมถึงเปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งระงับหมายเลขหรือบัญชีต้องสงสัยได้ทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งเดินหน้ากวาดล้างผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมื่อสามารถจับกุมและดำเนินคดีผู้กระทำผิดได้หลายรายทั้งคนไทยและชาวต่างชาติโดยนายกได้มอบหมายให้ฝ่ายความมั่นคงชายแดนตรวจเข้มแนวชายแดนพร้อมคงมาตรการปิดด่านไทยกัมพูชาเพื่อกดดันให้ทางการกัมพูชาร่วมมือกวาดล้างแก๊งอาชญากรและได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผลการดำเนินงานเป็นรายเดือนพร้อมเร่งคืนเงินให้ผู้เสียหายโดยเร็วที่สุด นายสิริพงษ์กล่าวว่ารัฐบาลทำสิ่งที่สามารถทำได้ภายใต้ข้อจำกัดด้านความสัมพันธ์ทางการทูตที่ทำให้ผู้นำทั้งสองประเทศยังไม่สามารถหารือโดยตรงได้ตามปกติ ดังนั้นไทยจึงดำเนินการในส่วนที่สามารถทำได้เต็มที่ทั้งเชิงรุกและเชิงรับผ่านการแสวงหาความร่วมมือจากนานาชาติไปจนถึงการไล่ปิดบัญชีม้าที่สร้างความเดือดร้อนให้คนไทยรัฐบาลไม่เคยเพิกเฉยต่อปัญหาแต่ร้อนใจอย่างยิ่งเพราะรู้ว่าทุกวันยังมีคนตกเป็นเหยื่อของอาชญากรเหล่านี้ซึ่งรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาให้เห็นผลเป็นรูปธรรมในกรอบเวลาสี่เดือนของการทำงานเพื่อให้ประชา ชนเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติการ แต่เมื่อพูดถึงการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติมีข้อคิดเห็นและความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างถ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแบ่งปันความคิดเห็นได้ในกลางคนอื่นๆในกลุ่มนี้